มันหนักมาก
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม การลง กล้าสลัดนะครับ นี่นะครับ มีน้องไข่ไก่เป็นผู้ช่วยนะครับ น้องไข่ไก่ครับ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ เป็นไงบ้างครับ ผู้ช่วยคนเก่ง ส่วนอีกคนเป็นภรรยาที่น่ารักนะครับ
นี่วิดีโอหรือไลฟ์เนี่ย
<laughs>
ไม่ขออนุญาต
ไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ้ อะไร
นี่เป็นผู้ช่วยนะครับ อันนี้เป็น
ไม่ได้เลย
ผู้ช่วยตอนหลังนี่จะเป็นตัวจริงแล้วนะครับ
ห้ามไลฟ์เลยไลฟ์เป็นไข่ไก่ไปเลยคนเดียว
<laughs> นี่ครับ นี่เขากำลังลงกล้าสลัดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เราก็จะลง
เนียนนี่ใช้สบาย
5 แถวนะครับ
แต่ตัวเองก็ไปไลฟ์สบาย
ใช่แต่เป้ไม่ต้องลงไง
นี่ครับน้องไข่ไก่
แต่เป้ เกลียดแต่ไม่
ทำไมดินในนี้มันร่วนจังเลยเนี่ยเป้
ดินร่วนแสดงว่าดินดีนะครับ
เนี่ยในเนี้ยร่วน
อ๋อ
ร่วนเกิน
มันไม่เกาะใช่ไหม
ไข่ไก่ไปฝั่งนู้น
ต้องค่อยๆนะครับ ช่วงนี้มันผักมันจะโตช้าหน่อยนะครับ
ยบยบ
ถ้ามันแห้ง แห้งไหม แห้ง แห้งแฉะไหม
ดินในเนี้ยถาดอะมันแห้ง
ขาวเริ่มล้นแล้ว
นี่นะครับ เป็นกรีนโอ๊กนะครับ กับคอสนะครับ มีผู้ช่วยคือน้องไข่ไก่นะครับ นี่ครับ กำลังลงกันอยู่นะครับ นี่คือดินของเรานะครับ โดยการโรยปุ๋ยหมักนะครับ ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ เราต้องควบคุม พวกความชื้นนะครับ เราจะพ่นไตรโคเดอร์มานะครับ
ไก่
เพราะว่าช่วงนี้นะครับ จะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ โรครากเน่าโคนเน่านะครับ ถ้าเราให้น้ำเยอะนะครับ
เนี่ยมันร่วนเลย
ร่วนเกินไป
อืม
มันร่วนมันจนมันไม่เกาะแล้วอะ โยนปุ๊บ สลายหายไปในอากาศ
นี่นะครับ ผักสลัดอินทรีย์นะครับ เราปลูกแบบ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมียาเคมีนะครับ เราจะใช้ปุ๋ยหมักนะครับ
อู้แห้ง
ของเรานะครับ แล้วก็น้ำหมัก
แห้ง
ของเรานะครับ
มันเออ
แล้วก็ใช้
เนี่ยมัน
ไตรโคเดอร์มานะครับ เป็น สารชีวพันธุ์ในการควบคุมโรคนะครับ มีการใช้
ทำไมทีนี้มันแห้งอย่างเลย
น้ำหมักไล่แมลงนะครับ
ใส่เดี๋ยวค่อยเอาน้ำลดใส่ไปก่อน
ผู้ช่วยเรากำลัง ปลูกผักกันอยู่นะครับ นี่ครับ
กำลังคุยหาดินแห้ง
เป็นไงบ้างครับน้องไข่ไก่ สนุกไหมครับ บ๊ายบายให้คุณผู้ชมหน่อยครับ งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปช่วยปลูกผักเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ใครสนใจในการปลูกผักนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ ทางผู้ใหญ่เป้ผักอินทรีย์นะครับ ทาง YouTube นะครับ ทางเพจ ผู้ใหญ่เป้ผักอินทรีย์นะครับ หรือทาง Facebook นะครับ ธนาธรสิทธิสันนะครับ
ร่วนอยู่เลยเนี่ยร่วน
ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย